คนนะครับ วันนี้เป็น ครั้งนี้เป็นครั้งที่สามนะครับ ที่ได้ขึ้นมาพูดหน้าหน้าเสาธง ครั้งแรกเมื่อวันที่ ยี่สิบเอ็ด ตุลาห้าแปด ขึ้นมาพูดเพื่อ มามาทำงานที่แห่งใหม่ ก็คือที่ที่นี้ที่วิทยาลัยการอาชีพเมืองทาตอนนั้นก็รู้สึกดีใจตื่นเต้นครับ แล้วก็ครั้งที่สองขึ้นมาพูดเพื่อ เพื่ออบรม ตามตาม หน้าที่ของของครูนะครับ แล้วก็ครั้งนี้เป็นครั้งที่สามที่ได้ขึ้นมาพูดนะครับ ก็รู้สึกใจหายนะครับเพราะว่า ขึ้นมาพูดเพื่อกล่าวลาพวกเราแล้วก็คณะครูคณะผู้บริหารทุกท่านเพื่อไปทำงานที่แห่งใหม่ แต่ลึกๆแล้วครูครูหวังในใจว่าคงจะไม่ใช่ครั้งสุดท้ายที่ที่ขึ้นมาพูด คงจะมีครั้งที่สี่ครั้งที่ห้าและต่อๆไปนะครับ ท้ายนี้ครูก็ ขอขอบคุณคณะผู้บริหารคณะครูเจ้าหน้าที่และนักศึกษาทุกท่านนะครับที่ ครูครูมาอยู่ที่วิทยาการอาชีพเริงนกทาแห่งนี้รู้สึกอบอุ่นมากเหมือนกับบ้านหลังหนึ่ง และ ได้หวังลึกๆในใจว่าในโอกาสอันใกล้นี้ เราคงจะได้เจออีกครั้งขอบคุณครับ